สวัสดีจ้า ป้าหน้าขาวมาแล้วจ้า วันนี้ ดึกแล้ว วันนี้กินข้าวในร้าน ยังไม่ได้เข้าบ้านใหญ่ นี่ก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วเพื่อจะเพื่อจะปิดประตูรั้วเมื่อกี้เลย มา วันนี้กินข้าวที่ร้านดีกว่า เพราะเดี๋ยวไปบ้านก็คือนอนเลย วันนี้ก็มีเมนูนำเสนอคือ ข้าวหมูแดง แล้วก็มียำยำรวมนิดหน่อยไปกินแก้ม โอ้ มา หิวข้าวแล้ว <laughs> มันจะเลิกงานอาบน้ำเสร็จ มา ก่อนที่เราจะกินกันก็ป้าก็ขอฝาก เพื่อนๆ พี่ๆ ลูกๆหลานทุกคน ช่วยฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ มา มากินกัน ข้าวหมูแดง นี่ พี่นก ขอตาหน่อยซ้ายเข้าไป ชอบเผ็ดๆสาดเข้าไป คลุกเคล้า ข้าวหมูแดงวันนี้ข้าวหมูแดง น้ำลายแตก มาคำแรกเลย ดีๆขอไข่แล้วกันขอไข่ ขอไข่นะไม่ใช่กอไก่ <laughs> มา เป็นก้าน ตอนเนี้ย อากาศร้อนอ้าวมาก มันก็เหมือนใกล้จะหมดฝนจะเข้าหนาวแล้ว แต่ว่า โหร้อนจัดแบบ กลางวันที่บ้านป้านะ แดดแรงจัด แรงมากๆแรงจนป้าเป็นไข้อ่ะ เป็นหวัดแดด <laughs> ปกติก็จะเป็นเอ่ออากาศหนาวหรือหน้าฝนก็จะเป็นไข้ใช่ไหมแต่ป้า แต่คนอื่น เวลาอากาศร้อนมากๆคือจะเป็นหวัด <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ อากาศเปลี่ยนแปลง วันหนึ่งอะโหหลายฤดูมาก หลังเราคนใหญ่อะก็ยังดูแลตัวเองได้แต่เด็กอะสิเนาะถึงเล็กๆก็ต้องสาร เขาภูมิคุ้มกันไม่เหมือนเราอะ เราแก่ๆแล้วว่า ทึกทึก <coughs> ไอยังมีเสียง กำลังอร่อยข้าวยังไม่แตะแตะยำเลย อร่อยข้าวอยู่ แตะยำเดี๋ยวเสียรส ข้าวหมูแดงอร่อย วันนี้บอกตัวว่าหิวจริง โอ้ หมดจะแล้ว หิวจริง โอ้อันนี้ขอเป็นขอเป็นอะไรดอกไม้ประดับโต๊ะแล้วกันนะเหมือนแจกันแล้วกันนะ อิ่มแล้ว มันหิวอ่ะหิวจนกินหมดตอนแรกตั้งใจอยากกินยำมากๆเลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวเก็บไว้กินเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ไว้กิน มันหิวหิวแต่แล้วก็มากินที่เหรอแป๊บเดียวหมด <laughs> มา ไปละเริ่มง่วงนอนละ วันนี้เหนื่อยแล้วเป็นหวัดด้วยเป็นไข้ด้วย ไงป้าก็ ขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าด้วยนะคะป้าจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวกลัวไข้ กลัวจะเป็นไข้เยอะเดี๋ยวจะติดหลาน ขอรักษาตัวเองก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า เสียดายไม่ได้กินเก็บไว้ก่อน อิ่มละ